เอาละครับ วันนี้ก็มีเกมดีๆมาแนะนำเพื่อนๆครับ คือ BLEACH เทพมรณะชีวิตนิรันดร์ครับ เป็นเกมมีเนื้อเรื่องที่ให้ทุกคนเสพ ความสุขได้เลยนะครับ เป็นเกมอนิเมะภาพสวยงามนะครับ น่าเล่นแล้วก็ดาวน์โหลดได้ทาง Android และ iOS นะครับ ก็มีเนื้อเรื่องให้เราแบบเหมือนอ่านการ์ตูนเลยนะครับ มาดาวน์โหลดกันเล่นฟรีเลยนะครับ ใน iOS และ Android นะครับ ลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใต้คลิปนะครับ ก็จะมี หมวดเนื้อเรื่องอะไรให้เราดูอ่านนะครับ เหมือนการ์ตูนเล่มหนึ่งเลยนะครับ ตอนนี้ก็มีการ รองรับภาษาไทยแล้วนะครับ ลองดาวน์โหลดมาเล่นกันได้นะครับ ก็เป็นเกมต่อสู้มันๆเกมหนึ่งเลยนะครับ นี่นะครับก็ เป็นหมวดเนื้อเรื่องการต่อสู้นะครับ เราสามารถเดินเดินทางไปเมืองต่างๆได้นะครับ ในเมืองหรือว่าเหมือนการ์ตูนเลยนะครับ มันมีให้ quest เราทำอะไรต่างๆเลยนะครับ นี่ครับ
ただいま。
ก็สนใจลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใต้คลิปนะครับ แนะนำเกมดีให้เพื่อนดูแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ
そうか。ならば仕方あるまい。
สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะเล่นเกม ARK Mobile นะครับ คลิปวิดีโอนี้ก็จะเล่นเซิร์ฟออนไลน์เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราก็มาเจอกันอยู่ที่บ้านแอดมินนะครับ วันนี้ก็มีภารกิจเลี้ยงเจ้านกยักษ์บัคสีเขียวนะครับ ก็เป็นงานประจำของแอดมินเลยนะครับ ต้องดูแลบ้านเลี้ยงสัตว์นะครับ ดูแลลูกเซิร์ฟนะครับ วันนี้เราก็จะมาฟักเจ้าไข่นกยักษ์นะครับ เป็นตัวบัคด้วยนะครับ รู้ว่าจะออกมาจะบั๊กหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ก็ได้ฟักไว้ในบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ ก็เหลืออีกไม่กี่นาทีมันก็จะออกมาแล้วนะครับ อีกสองนาทีนะครับ ตอนนี้นะก็อยู่ในบ้านแอดมินนะครับ เดี๋ยวเราก็ รอดูว่ามันจะออกมาเป็นตัวอะไรนะครับ เป็นงานประจำของแอดมินเลยครับ ต้อง ดูแลบ้านเลี้ยงสัตว์นะครับ นี่นะครับ ก็เหลือเวลาอีกหนึ่งนาทีก็จะออกมาจากไข่แล้วนะครับ เราเอาเตรียมเนื้อสักหน่อยนะครับ เนื้อมาให้มันกินนะครับ เจ้านกยักษ์เฟสซอก็ มันกินเนื้อนะครับ เอาละครับอีกไม่ ไม่ถึงไม่กี่นาทีก็จะออกมาแล้วประมาณหนึ่งนาทีกว่านิดๆนะครับ เดี๋ยวดูขอดูกราฟิกแป๊บหนึ่งนะว่าปรับสุดหรือยังนะครับนี่ครับสุดแล้วนะครับ ภาพออกมาจะได้สวยงามนะครับ มาลุ้นกันนะว่าจะได้นกยักษ์สีอะไรกันนะครับ สองฟองนี้ก็เป็นบั๊กนะครับ บั๊กเลือดนะครับเลือดประมาณสามแสนหนึ่งนะครับ ถ้าเราทำอินปินครบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็เหลืออีก ยี่สิบกว่าวินาทีนะครับก็จะออกมาแล้วนะครับ มาลุ้นกันนะว่าจะได้ตัวผู้หรือว่าตัวเมียนะครับ หรือว่าออกมาจะไม่บั๊กหรือเปล่านะครับมันก็จะสุ่มออกมานะครับ ฟองนี้เหลืออีกไม่กี่วิแล้วนะออกมาแล้วนะครับ นี่นะครับมันก็จะบั๊ก ตัวสีเขียวแบบนี้นะครับอันนี้ก็เป็น เรียกว่าบั๊ก บั๊กสีเขียวนะครับ ได้ตัวผู้ทั้งสองเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็เอา เนื้อยัดให้มันก่อนนะครับ ตัวนี้ก็ได้ตัวผู้นะครับ ได้ผู้ทั้งสองเลยนะครับ ก็วันนี้ก็พามาเลี้ยงนกยักษ์ชิวๆที่บ้านเลยนะครับ ก็คือเราก็ทำอินปินให้มันเลยนะครับ โดยการเร่งอินปินก็ให้เวลาอินปินที่เวลามันเดินอยู่ ตรงนี้นะครับให้หมดก็โดยใช้ลูกอมหรือว่าใช้หมีก็ได้นะหมีดำนะครับ เวลาก็ประมาณเยอะอยู่นะครับสามชั่วโมงเลยนะครับแต่ถ้าเราใช้ลูกอม หนึ่งเม็ดก็ทำได้หนึ่งครั้งเลยนะครับเวลาก็จะหมดเลยนะครับ ตอนนี้มันก็ให้พาเดินเล่นนะครับ ให้พาเดินเล่นทั้งสองตัวเลยนะครับ เซิร์ฟ ping อีกแล้วนะครับ กดไม่ไปนะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ มาแล้วนะครับ แล้วก็ปรับให้มันเดินใกล้เรานะครับ นี่มันก็จะเดินตามเราแล้วนะครับ พามันเดินเล่นนะครับ พามันเดินเล่นไปนะครับ ได้แล้วครับหนึ่งตัว ดูครับดูว่ามันต้องการอะไรอีกนะครับ ตอนนี้ก็ต้องการแตะนะครับ เราก็แตะมันลงไปนะครับ แตะแล้วก็เดินเล่นอีกรอบหนึ่งนะครับ ตัวนี้ต้องการ kibble นะครับ แล้วก็เอาเนื้อใส่มันก่อนนะครับ ตัวนี้ต้องการ kibble นะครับ ก็ kibble ให้มันที่มันต้องการนะครับ มันเดินชนอย่างนี้ยากนะครับ เราต้องติดบั๊กแล้วนะครับ โอ้โห โอ้โห พอบินอยู่ข้างบนก็แล้วกันนะครับ ตอนนี้ก็ต้องการ kibble นะครับ นี่เราต้องการแตะหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็พาเดินเล่นอีกรอบหนึ่งนะครับตัวนี้ ก็นกยักษ์ก็ใช้ ลูกอมประมาณสี่เม็ดนะครับ ตัวนี้ก็ให้พาเดินเล่นอีกรอบหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็พาเดินเล่นนะครับ ครับ เราพาเดินเล่นเลยนะครับ ก็ให้มันเดินตามไปนะครับ เดินกลับไปรอบน่าจะได้แล้วนะครับ ชอบปิงครับ ทรัพยากรตอนนี้เซิร์ฟก็ค่อนข้างวิกฤตแล้วนะครับ เดี๋ยวก็ต้องประกาศให้ทุกคนในเซิร์ฟเต็มตัวนะครับ ทรัพยากรเยอะเราต้อง เปิดโหมด พี วี พี บ้างนะครับ เพื่อลดทรัพยากรในเซิร์ฟนะครับ ความจำเป็นของเซิร์ฟไม่งั้นเซิร์ฟก็จะพังนะครับ ตอนนี้อินปินก็ครบหนึ่งร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราพามันเดินออกไปข้างนอกบ้านนะครับ มันก็ออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ จะพามาทางนี้นะครับ ถ้าเราอยากให้โตไวเราจะใช้ ใช้เชือกกระโดดหรือว่าใช้โยโย่ก็ได้นะครับ เพื่อทำให้มันโตไวขึ้นนะครับ ประมาณหนึ่งวันก็โตแล้วนะครับ ถ้าเราไม่ใช้พวกโยโย่เชือกกระโดดก็ประมาณสามวัน สองสามวันนะครับ ในชีวิตจริงนะครับ มันก็จะโตนะครับ นี่นะครับก็ พาออกมาข้างนอกเรียบร้อยแล้วนะครับ มาดูกันนะว่าเลือดได้เท่าไหร่นะครับทำอีปินแล้วก็เลือดได้ประมาณ เจ็ดหมื่นสี่พัน นะครับ เดี๋ยวเราจะอัพ stat ของมันนะครับ ดูว่าจะได้เท่าไหร่นะครับ โดยการใช้ก๊อตนะครับ อัพเลเวลขึ้นมานะครับ เข้าไปอัพเลเวลนะครับ ตัวนี้เป็นบัคเลือดนะครับ แล้วก็อัพแต่อัพแต่เลือดขึ้นไปนะครับ อัพ stat ของมันนะครับ โอ้ตัวนี้เลเวลตันนะครับ ไม่ถึงไม่ถึงสามแสนนะครับ ตอนนี้ได้แสนสามนะครับ มันตันหกร้อยซะก่อนนะครับ ตัวนี้ครับตัวนี้ถึงครับ ตัวนี้ห้าร้อยแปด ตัวเมื่อกี้ก็ มันเลเวลมันตันก่อนนะครับไม่งั้นก็ได้ถึงสามแสนนะครับ เดี๋ยวเราดูตัวนี้นะครับ เห็นครับอัพหมดแล้วนะครับหกสิบ ก็จะได้สามแสนหนึ่งนะครับ เลเวลก็ประมาณห้าร้อยหกสิบแปดนะครับสำหรับ นกยักษ์แคสซอบัคตัวนี้นะครับ เอาละครับเดี๋ยวเรา ไปเอาโยโย่มาใส่ให้มันนะครับ โยโย่น่าจะอยู่ตู้ข้างบนนะครับ เอาโยโย่มาใส่ให้มันเลยนะครับ ไม่รู้ความร้อนเท่าไหร่นะครับโอ้โหความร้อนทะลุนะครับห้าสิบเอ็ดเลยนะครับ เอาเลยนะครับ การใช้โยโย่ก็จะช่วยให้เจ้านกยักษ์เควสซอตัวนี้โตไวขึ้นนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ นี่นะครับก็จะช่วยทำให้มันโตไวขึ้นนะครับ เอาละนะครับวันนี้ก็พามาดูการเลี้ยงสัตว์ของแอดมินแค่นี้นะครับ น้องๆคนไหนสนใจเข้าเล่นเซิร์ฟก็ทัก Facebook ลิงก์ใต้คลิปมาได้นะครับ เป็นเซิร์ฟเช่าส่วนตัวนะครับ มาเล่นด้วยกันยาวๆได้เลยนะครับ เซิร์ฟก็เปิดมาจะสองปีแล้วนะครับ เอาละนะครับสุดท้ายนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งเวลาผมลงคลิปใหม่ก็รับการแจ้งเตือนทันทีนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ